สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้า มื้อนี้ Larnoy สิพาแม่น้อยไปหาหมอทุกคนเอ้ย แม่น้อยสุขภาพบ่แข็งแรงเป็นเมยตั้งแต่เมากล้วยมามื้อนั้นแล้วก็เมย เฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็บ่ได้ไปเลย พาแม่ไปกวดสุขภาพ ไปกะ ไปไกลเติบได้ทุกคนเอ้ยไปเซโปน เพราะว่าสิไปแถวเซโนนี่พัดแถวเซโนแถวสวรรค์นี่พัด เงินบ่หลายทุกคนเอ้ยบ่มีเงิน เลยไปเซโปนพู้นเพราะว่าอยู่พู้นนะมีพี่น้องพี่น้องทางแม่เฒ่า Larnoy ตอนตอนนี้ก็ทันได้ไปทุกคนเอ้ย ยังท้ารถโดยสารกับเจ้า มื้อนี้บ่ได้ไปก่อนมันต้นซอยบ่ไล่ทุกคนเอ้ยพาแม่ไปหาหมอก่อน มาพะละจังได้ไปซอยบ่ไล่อีก ลมแห้งอหลีทุกคนเออมื้อนี้นะแตะกุ้งกุงทั้งลมทั้งหนาว ป๊อดขี่รถแห้งหนาวเลยขี่รถโดยสาร ฮะ ลมนะ ตอนนี้ก็สายเต้นทุกคนเอ้ยแปดโมงชอดแปดโมงเลย อันนี้น่ะข้าวสารทุกคนเอ้ยข้าวเหนียว เอาไปฝากพี่น้อง เปาหนึ่งแล้วก็เครื่องของผักกระเดา ผัก นี่ก็ข้าวข้าวคือกันอันนี้ก็ข้าวสารเจ้า นี่ผักกระเดา บ่ทันได้ เออ ผักกระเดาบ่ทันได้ต้มนะผักกระเดายังดิบๆอยู่ ฮายทุกคน รถกระเจ้ามาตอนนี้ก็
คนมากแต่คนได้ช่วยหลอกอย่าเว้าหลาย
แปดโมง
ตัวเว้าเลยได้น้ำนิ่งๆพี่เด้อตัวจะนึกจะสองนึกจะงานกับงานงานกับงานไปงานนี้
สาวตุลาก็ไปนำทุกคนเลย
ได้ได้ได้นะ ได้ดองมานะ ป้ากัน คนละวงนึกป้ากัน ได้ละพอแม่ไปเอง เอาก็ไปหาเงินแล้วบัด โตก็ได้ลูกน้อยแหละ โอ้ทุกไป โอ้ เนี่ยเราพักอยู่อะไรพัก
มาฮอดดงเห็นทุกคนเลยตอนนี้กะรถบ้าน Larnoy น่ะ ฮอดแต่ดงเห็นนี่ขี่รถดงเห็น และก็ขี่รถไปเชโปนต่ออีกทุกคนเลยขี่รถส่งต่อจังได้ฮอด
มาแม่แก้วมาแม่ ไป ไป โทรหาเออ
มีภูเขางามอีหลีทุกคน งามอีหลีทุกคน มีแต่ภูผาทั้งหมด เออ ว้างามอะลี ถ้าโดนเติบทุกคนเลยเขาเจ้ามาหาบละ ไปต่อบัดนี้ใกล้สิฮอดแล้ว ไปอีกไปเรื่อยๆเด้อ
เอออยากให้เขาย่างออกมาน่ะทางไหน
ลงเลยลงเลย
เราเข้าใจว่า
<laughs> หอดแล้วทุกคน
ค่อยเว้า บ่ได้ค่อยเว้าได้
ทำอะไรทุกคน เห็ดแบบเห็ดอำเภอเลยเห็ดเห็ดอำเภอพัก หน้างามทุกคน เขียวเขียวพัก ทางเซปูนนี่แหละภูเขาหลายทุกคนเลย ภูเขาภูผาป่าไม้ธรรมชาติงามงาม
แม่นะ แม่จะหนาว อ่ะ แม่จะหนาวค่ะ แต่ว่าเขาจะดำหน้าได้ป่านนี้น่ะ
อามีนะ
มันคึมนะบ่มีแดดมันระบ่จะแจ้งไปเลยทุกคนเออ วิวสวยมาก หนาวทุกคนเอ้ย ควันขโนดทุกคนเอ้ยคือฝนสิตกนี่ หมู่บ้านแถวนี้นะอ้อมรอบด้วยเทือกเขาทั้งหมด ฝนตกแล้วทุกคน มาพี่ว่าฝนตกอยู่บ้านเฮาบัดหนาวหนาวฝนบ่ได้ตก พี่ว่าฝนตก หน้าฝอยๆยิ้มๆๆอยู่ ตกแต่บ่ได้แห้งดอก แต่พอแล้วจังบ่มีแดดเนาะ ฝนตกแล้วทุกคน อยู่บ้าน Larnoy มีแต่หนาวกับลมทุกคนเอ้ยมื้อนี้นะลมแห้งกว่ามื้อวานนี้ อยู่พีน่ะมันคือประเทศเวียดนามทุกคนเอ้ยเลยมีฝนตก มันคือกับชายแดนเวียด <laughs> นี้ Larnoy ก็มาฮอดเมืองเชโปนแล้วทุกคนเอ้ย แต่เขาเจ้าท่านได้ไปส่งฮอดอยู่เฮือนแม่เฒ่า เนเลอเมารถสาตุลานะ <laughs> ฝอยฝอยฝอย
เราไปส่งเพิ่มอ่ะ
ส่งเขิง ถ้าโดนเติบทุกคนเอ้ยเขาเจ้ามาหาบละ ไปต่อบัดนี้ใกล้สิฮอดแล้ว ไป ลงเลยลงเลย
เราเข้าใจว่า
<laughs> ฮอดแล้วทุกคน มาฮอดเฮือนแม่เฒ่าแล้วก็มาเฮ็ดกินทุกคน สิทอดไข่กินได้ เอากระเทียมลง อืมบ่ฮ้อนซ้ำ น้ำมันหลายเกิน ทอดไข่อีกแล้ววันนี้ คนมันกะบ่ไล่วาดเด็กกินทอดไข่ทุกคนเอ้ย กินทอดไข่ตำมะโถ สุกแล้ว สุกแล้ว มาเด้อทุกคน กินข้าวด้วยกัน กินข้าวเที่ยง ข้าวบ่ายแหละ สองสามโมง
อืม
อ๋อ สองโมง
หอดคำ มาทำเฮ้ยเมารถเด้อ
ใช่ปะ ก็ยังฝอยๆอยู่เลยทุกคนเอ้ย เฮามาฮอดพีกัด สิบสองโมงครึ่งทุกคนเอ้ย จนจะฮอดหนึ่งโมง เพราะว่ามันไกล นั่งรถก็จนเมื่อยเด้ เมื่อยนั่งสิ
อ่า เฮ็ดเวียกเนาะเราก็เฮ็ดเวียกไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงอันนั้นก็จักไปเฮ็ดเวียกอิหยัง เออ บ่ไปเฮ็ดเวียก แต่ก่อนนี้กูมาไปนี่บ่ได้ เขาบอกคนว่า อยู่
ล้างถ้วยแล้วแล้วก็สิมาซ้อมผักก่อนทุกคนเอ้ย ผัก Larnoy เอามาแต่บ้านนั่นแหละแม่ Larnoy เก็บไว้นี่ ผักขี้ส้ม ซ้อมไว้ ไว้แกงเสื้อจะนี่ ลวกกินก็ได้
เนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ Larnoy ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊าย